สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ก็วันนี้จะเห็นผมยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ มีความสุขมากนะครับผม ก็หลังจากที่ผมได้อัพคลิปวิดีโอเมื่อก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่ากี่คลิปแล้วนะครับ ประมาณว่า ผมตามหาหนังสือเล่มหนึ่งเนาะ เป็นหนังสือรายสัปดาห์นะครับมติชนเทคโนโลยีชาวบ้านนะครับ เล่ม726เนาะซึ่งมีผมนะครับ อยู่ในหนังสือนั้นนะแล้วก็ ผมก็ตามหาแล้วก็ได้ไปหาซื้อในห้างสรรพสินค้าแล้วมันไม่มีเนาะ แล้วผมก็ได้อัพคลิปตัวนี้ออกไป ปรากฏว่านะครับ มีแฟนคลับผมนะ
โอ้โห
แฟนๆเลยนะ เปรียบเสมือนผมคือนุกปายนะ <laughs> ประมาณนั้น แล้วก็เขาก็ได้ ติดต่อมาเพียบเลยนะครับ หลายท่านมากเลยอ่ะผมก็
พยายามแนะนำ
แบบว่าจะพยายามหาหนังสือให้เนี่ยผมก็บอกปฏิเสธไปประมาณนี้ครับ แล้วพอดีมีคุณพี่อยู่ท่านหนึ่งนะครับ คุณพี่เขารู้จักกับเหมือนกับคล้ายๆกับ ร้านขายหนังสือเลยอะไรประมาณนี้แหละ แล้วเขาก็ แบบ คือนี่มากเลยมัดมือชกมากเลยแบบว่า
จัดการให้เลยอ่ะ
จะจัดการให้คือส่งให้เลยบังคับขอที่อยู่ผมอะไรเงี้ย
แล้วก็เล่นตัวไหม
แล้วคุณพี่ เราก็เล่นตัวในระดับหนึ่งแต่เล่นตัวไม่เยอะนะครับ ด้วยความที่อยากได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็คุณพี่เขาก็ให้ทางร้านหนังสือส่งมาให้ผมเนาะชื่อคุณพี่บัญชานะครับ คุณพี่บัญชาต้องขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วตอนนี้ของมันมาถึงแล้ว
ไป
นี่ป่ะ อันนี้อะไรอ่ะ คอสเมติก โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
พ่วงตลอดนี่ครับคุณพี่บัญชาครับ
อันนี้
ขอบคุณมากเลยครับ ของมาถึงแล้ว ขอบคุณครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมี มะละกอมีอะไรส่งมาให้คุณพี่ด้วยเหมือนกันรอ
เดี๋ยวมีของตอบแทนน้ำใจไปให้เนาะ
ของตอบแทนน้ำใจรอแล้วกันนะครับ วันนี้มาแกะดูด้วยกันเลยนะครับแกะดูด้วยกันเลย
ว่า มันเป็นยังไงนี่ก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกัน
เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
คือ
ก็คือ
หนังสือนี้มันต้องเป็นสมาชิกเท่านั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ส่วนใหญ่เขาต้องเป็นสมาชิกรายปีด้วยนะหนังสือแต่ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าตามร้านหนังสืออ่ะเขาไม่ค่อยเอานิตยสารมาขาย
อืม
ผมไม่แน่ใจโอ้โห ว้าว
ว้าว
ไหนอ่ะ
ขึ้นปกเลยไหม
ว้าว
<laughs> เดี๋ยวแกะแล้วมาอวด
เฮ้ยทำไมมีสองเล่มอ่ะ
โอ้โห
โอ้พี่ให้มาสองเล่มเลยเหรอ
เดี๋ยวดูดิ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ มาดูนี่มาดูนี่
แล้วอยู่หน้าไหน
คนละไหนผมอ่ะ
แม่
ถ้าผมไม่ได้ขึ้นปกแล้วเนี่ย
<laughs>
ทำไรเนี่ยนี่เปล่า โอ้ผมไม่ได้ขึ้นปก เดี๋ยวค่อยๆเปิดไปดูหน้านี้เลยหน้าที่เท่าไหร่นะ
40 กว่า42 43ไหม
2
หน้าอื่นเราไม่ดูนะทุกคน
เฮ้ยใช่เหรอ นี่41แล้วนะ
ว่าหนังสือเขา
<laughs> ดูเรา
เออเห
โอเคมีความสุขที่สุด ได้มาแล้ว
นี
คือ่ไม่ต้องไปอ่านอะไรนะครับไม่ต้องไปอ่านให้ดูรูปผมก็พอ โอ้
จะได้คุยกับเพื่อนได้เอ้ยเรารู้จักคนนี้อย่างเงี้ย
โห
วันนี้แสงมันไม่ค่อยดีนะคะแดดไม่ค่อยออก
มันโอเคมากเลยอ่ะ
มีกี่หน้ามีกี่หน้า
มีไม่รู้กี่หน้าเนี่ย หนึ่งหน้า วิศวกรหนุ่มทิ้งงานวิศวกรหาอุปกรณ์แลนด์ยังไงก็ทำเงินแน่ มีประมาณ1 2 3 4มี4หน้านะครับ
รูปที่สวนเราหมดเลยนะเนี่ยมีบ่อลงบ่อลอยขอดูนะหันมาให้หน่อย
นี่ที่สวนผมนะเนี่ย
อวดท่านผู้ชมก่อน
แต่ภาพไม่ชัดนะเนี่ยภาพไม่ชัดนะเนี่ย
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ได้ลงหนังสือนะเจ๊
โอ้ โอ้โห
ในซูมไปที่รูปโอ้โห
คือตอนที่คุณพี่เข้ามาสัมภาษณ์ผมนะครับก็ไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกันก็ โทรมาแล้วก็รีบมาเลยก็ยังไม่ทันได้นั่นเลยถ้า
กลัวเขาเปลี่ยนใจเหรอ
ใช่กลัวเขาเปลี่ยนใจถ้าเกิดผมมีเวลาเท่านี้ผมจะไปเข้าร้านเสริมสวยแบบเข้าสปาอะไรสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผม ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะแต่ก่อนเคยเห็นมีคนลงในหนังสือเราก็ฝันว่าอยากจะลงหนังสือมั่ง
แล้วก็ตามอ่านของเขาเนาะ
ใช่เราก็ตามอ่านวันหนึ่งเราได้ลงหนังสือแต่เสียอย่างเดียวนะ ผมไม่ได้อยู่หน้าปกอะ ใช่ไหม
ไม่ได้ขึ้นปกนะ
เล่มหน้าโดนไม่ เล่มไหนสักเล่มหนึ่งอะโดนแน่ต้องอยู่หน้าปก
คือถ้าใครเห็นคลิปนี้ถ้าจะเอาเราไปลงปก
ใครเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากได้ณเดชน์หล่อๆไปลงหน้าปกพักนี้หนังเรื่องลมซ่อนรักกำลังมาเรียกว่าหมอนนท์แล้วกันผมเปลี่ยนชื่อเป็นหมอนนท์ใช่ไหม ผมคือหมอนนท์นะเรียกผมหมอนนท์ตอนนี้ครับ
จ้ะ
ก็ ใครอยากได้หมอนนท์ขึ้นหน้าปกหนังสือไม่ว่าจะเล่มอะไรก็ตามนะครับยกเว้นอาชญากรรมไม่เอานะ <laughs> อาชญากรรมหน้าหนึ่งไม่เอานะติดต่อมาเลยหมอนนท์เดี๋ยวหมอนนท์จะไปขึ้นหน้าปกให้นะครับตอนนี้ยังไม่คิดค่าตัวนะครับเดี๋ยวถ้าหมอนนท์ดังขึ้นมาแล้วนะครับ คิดค่าตัวนะบอกให้
เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดหนังสืออีกทีชื่อหนังสืออะไร
หนังสือเทคโนโลยีชาวบ้านของผมออกเล่มนี้เล่ม726งวดนี้เดี๋ยวจะซื้อ ไปเลย
หนังสือเขาโอเคนะน่าอ่านนะ
หนังสือโอเค ไม่รู้ข้างในมีอะไรมั่งผมดูแค่หน้าเขาอย่างเดียว
เรีย โอ้ย
ก็จะบ่งบอกถึงเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็ชาวบ้านใช่ไหม
ไม่รู้อะค่ะข้างใน
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปหาอ่านเดี๋ยวไปหาอ่าน
ไปหาอ่านในหนังสือดี
โอ้โหเลิฟเลยอ่ะมีรถไถมีคูโบต้าโอ้โหรู้ได้ไงว่าผมอยากได้มากเลย ผมอยากได้คูโบต้ามากเลยสปอนเซอร์คูโบต้าถ้าอยากให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์ขอรถฟรี1คันนะครับ ดาวฟรีก็พอ โอ้โห
แต่ก่อนเราก็ตามอ่านคนอื่นในหนังสือเนาะ
ปลื้มอ่ะ
ต้องขอบคุณ หนังสือด้วยที่
เล่มหนึ่งผมก็จะเอาไปให้แม่เอาไปอวดเขาหน่อย ไปอวดแม่หน่อยนะ
โอ้ทั้งหมู่บ้านเลย
อวดทั้งหมู่บ้าน
ต้องเวียนแม่คนละแม่นะแม่เราคนหนึ่งแล้วก็แม่ฉัน
โอเค เท่จริง
เดินทั้งหมู่บ้าน
เท่จริง
แล้วอีกเล่มมาไปทำอะไรใส่กรอบ
เล่มนึงก็ใส่กรอบเลย โอเคคุณพี่บัญชานะครับขอบคุณมากเลยครับคุณพี่ขอบคุณคุณพี่บัญชาเดี๋ยวขอบคุณ พี่บัญชามากเลยขอบคุณครับเดี๋ยวผม
ได้รับเรียบร้อยแล้ว
ได้รับเป็นบอลแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีของเล็กๆน้อยๆจากผมไปให้ละกันนะครับไม่บอกว่าคืออะไรรอรับได้เลยนะครับผม
รู้กันรู้กันเดี๋ยว
รู้กันสองคน
จัดให้เดี๋ยวจัด
โอเคสำหรับคลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากมาย แค่อยาก ให้ทุกคนรู้อยากให้ทุกคนเห็นนะครับผม
อยากให้ทุกคนยินดี ดีใจกับเราด้วย
ทำไมผมไม่ได้ขึ้นปก <laughs> เดี๋ยว ทำไมผมไม่หล่อเหรอ ตอนนั้นผมจะโทรไปถามมาแล้วว่าผมได้ขึ้นปกหรือเปล่า
ไว้แล้วก็มีรายการวิทยุมาสัมภาษณ์ด้วยนะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีรายการวิทยุมีอะไรเดี๋ยว
ถ้าใคร
วันหนึ่งผมต้องได้ออก รายการอะต้องได้ออกรายการทีวี ความฝันสูงสุดเลย
สูงสุดเลย
นะ สูงสุดเลยนะครับ
<laughs>
ไม่ออกรายการแฉนะ
แต่ช่วงนี้เราจะยุ่งๆนะคะ
โหนกระแสก็ไม่ออกนะ
ช่วงนี้เรายุ่งเราไม่ค่อยได้อัพคลิปอะไรเท่าไหร่นะ
ช่วงนี้เตรียมตัวขายผลิตภัณฑ์มะละกอครับมันหลายอย่างนะครับเวลาเราจะเตรียมขายผลิตภัณฑ์นะครับเรื่องเซตคนงานเรื่องเซต ตารางเรื่อง อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องเคลียร์มะละกอให้มันออกพร้อมกันมันหลายอย่างเดี๋ยวผมว่างเว้นแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับตั้งแต่ตอนเก็บมะละกอเราส่งตลาดไทยเก็บยังไงนะครับ ส่งตลาดใหญ่เก็บยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเราส่งใน ตลาดในจังหวัดเป็นพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเราจะส่งยังไงเก็บยังไงดูแลยังไงเดี๋ยวผมจะทำรายละเอียดให้นะครับ ครับผมนะครับหมดเนี่ยครับ อันนี้คือนิดๆหน่อยๆนะนิดๆหน่อยๆนะครับด้านหลังผม
ข้างหน้านิดเดียว
ทุกท่านจะเห็นหลายคนจะเห็นนะครับว่าหลังจากที่ผมปลูกตั้งแต่วันแรกเลย มันเป็นแค่พื้นที่ว่างเปล่าเลยเนาะมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเลยเดี๋ยวมีรูปให้ดูด้วยแล้วจนวันนี้ ตรงนี้นะครับได้ขายผลผลิตแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังทยอยขายอยู่นะครับผมก็ใช้เวลาในการขายผลผลิตนะผมวางแผนไว้นะ นี่พฤศจิกาเอ้ยไม่ใช่นี่ตุลาใช่ไหม
จ้ะ
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาโอ้ผมจะขายผลผลิตได้ถึง8เดือนเลยคือผมจะมีสูตรในการทำให้มันขายได้ถึงเดือนมิถุนาเลย ก็เป็นสูตรลับ
ใครไม่ทำเราทำ
ใครไม่ทำเราทำขายทีเดียวรู้เรื่องฮะรู้เรื่องเลยนะครับผม สูตรลับอีกแล้วนะครับ แล้วก็หลายท่านที่ ทักเข้ามาว่าอยากจะมาดูสวนอยากจะมาดูสวน
หลังมกราค่ะ
คือผมอยากจะให้สัก ขอสักช่วงปีใหม่แล้วกันดีกว่าเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครช่วงปีใหม่มีโอกาสว่างเว้นได้มาเที่ยวภาคเหนือนะครับได้มาเที่ยวที่เหนือนะก็เดี๋ยวค่อยนัดเวลา ทักมาหาผมก็ได้แล้วเดี๋ยวอาจจะมาเที่ยวหาที่สวนตรงนี้ดีกว่าแต่บางคนน่ะตั้งใจมาครับผมอยากให้มาหาผมคือแบบไม่เชิงต้องตั้งใจขนาดนั้นน่ะคือแค่มาเที่ยวแล้วแวะมา ผ่านเป็นทางผ่านตรงนี้จะดีกว่าแค่นั้นเองถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวเหนือเนาะ ส่วนใครที่จะปลูกมะละกอนะครับแบบว่า ต้องการที่จะแบบ มีเพื่อนคู่คิดในการปลูกมะละกอมีแบบคนคอยให้คำแนะนำอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาก็สามารถทักมาที่ผมที่เกษตรหรรษาไร่สีทองมันมีช่อง Facebook ด้วยนะชื่อเดียวกับไอ้ YouTube นี่แหละก็ส่งข้อความปรึกษาอะไรผมได้
กดไลค์ไว้เลยเดี๋ยวก็จะมี
อะไรประมาณนี้ กดไลค์ไว้เลยนะครับ
คลิปวิดีโอลงให้เรื่อยๆ
ใช่แต่ช่วงนี้ผมจะยุ่งนิดนึงผมไม่ค่อยได้ตอบอะไรใครเท่าไหร่ไงแต่เดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำแล้วก็เบอร์โทรผมก็อยู่หลังเสื้อก็ไปหาดูเอานะครับหาดูเอามีถ้าด่วนอะไรก็โทรมาผมพร้อมให้คำแนะนำนะครับสำหรับการปลูกมะละกอ ตั้งแต่เริ่มต้น ทุกสิ่งทุกอย่างยันยารักษาโรคปุ๋ยทุกสิ่งทุกอย่างยันตลาดผมก็ปรึกษาให้ได้ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แพนด้า
อีนี่
นี่คือแมวแพนด้า มาแทนสมิงตอนนี้ครับ
ไม่ได้มาแทน
เอาไม่ได้มาแทนแทนกันไม่ได้
นู่น นู่นอีกตัวหนึ่ง
ใช่คือเขาเป็นแมววัดนี่แหละแล้วมาอยู่กับผมผมก็ให้ข้าวให้อาหารจนสุดท้าย
ไม่กลับวัดละ
ไม่กลับวัดเลยครับอยู่ที่นี่แหละเพราะว่าไร่ผมอยู่ตรงข้ามวัดไง แล้วไม่กลับเลยแล้วก็อยู่ที่นี่เลยกลายเป็นแมวเฝ้าสวนเลย
เกิดเป็นแมวสวนมะละกอไปละ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเอาหนังสือยกหนังสือขึ้นมาอีกทีดิภูมิใจสุด
หน้าไหน42ล่าง42บน 726ซื้อนะทุกคน
ๆร่าง
ล่าง42บน726
ซื้อหนังสือหรือซื้ออะไร
ซื้อหวย
<laughs> โอเคครับบ๊ายบาย ชื่นชมไม่เลิกโอ้โห เฮ้ยในหนังสือมันจะมีข้อมูลที่ลงผิดไปนะไอระยะห่าง
ไม่สน มันแค่รูปอย่างเดียว
ระยะห่างมันจะเราของเราจะเป็น2 เมตร 5คูณ2 เมตร 5แต่เขาลงเป็น 1.5
เอาไม่เป็นไรเราดูแค่รูปอย่างเดียว
จริงๆเราเขาส่งมาให้เราแก้ไขแล้วเราลืมตรวจเช็คเราตื่นเต้นอยู่ โอ้โหปึ้มปิ่มปึ้มปิ่ม
ดูรูปอย่างเดียวนะไม่ได้อ่านเนื้อหาเลย
อย่าเปิดเยอะเดี๋ยวยับ
ยับยับ จ้ะ
เล่มต่อไปเราจะลงปกค่ะทุกคน
ปกนะหนังสือเกษตรนะไม่อาชญากรรมนะไม่เอา
<laughs> โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
มันมีดีอยู่แค่2-3หน้าหนังสือ
อ่านแค่ตรงนี้แหละ
อ่านแค่ตรงนี้คนอื่นไม่สน
แม็กเย็บเลย
นะเย็บเปิดปั๊บนะ
เอาไปวางไว้ศาลาหมู่บ้านไหม
เพราะว่างั้น แล้วก็เย็บไป2-3หน้าเนี่ยแหละ ห้ามเปิดหน้าอื่นดูแต่หน้าเรา
<laughs> ศาลาประชารัฐ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย